วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ พีระมิดหรือคนอียิปต์โบราณนะครับก็คือ บางคนก็ คิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับที่มา สร้างนะครับพีระมิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะตามหลัก เรื่องราวจริงๆนี่ตามหลักศาสนานะครับที่ผมนี่ได้ แกะ ความลับออกมานะครับก็คือฟาโรห์นี่ สมัยก่อนนี่ พวกเขานี่ก็มี มนุษย์ยักษ์นะครับ เพราะว่าคนสมัยโบราณนี่ จะตัวใหญ่ นะครับ และปัจจุบันนี้ก็เริ่มตัวเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนสมัยก่อนนี่จะมีมนุษย์ยักษ์ด้วยนะครับมนุษย์ที่ มีขนาดตัวใหญ่มากเลยนะครับคนสมัยโบราณนี้เขาได้สั่งนะครับสั่งให้ แบกอิฐแบกปูนนะครับแล้วก็ไปก่อสร้างครับ อันนี้คือหลักฐานนะครับจากประเทศจีนนะครับ ที่ได้ค้นพบนะครับ มีซาก ฟอสซิล มนุษย์ยักษ์นะครับ ในสมัยโบราณนะครับนี่คือ หลักฐานนะครับ ว่าคนสมัยโบราณมีตัว ตัวเขานี่ขนาดใหญ่นะครับ มีมนุษย์ยักษ์และก็ พระองค์นี้พระองค์อัลลอฮ์นี่ก็ได้ กำจัดมนุษย์ยักษ์ ตายหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงมนุษย์ตัวเล็กนะครับ และก็ พวกอียิปต์นี่เขาก็เชื่อเหมือนกันนะครับ ในวัน ฟื้นคืนชีพนี่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะเขาก็เลยเก็บศพไว้นะครับ อย่างดีเลยนะครับ และประเทศ อียิปต์นี่เคยอุดมสมบูรณ์มาก่อนนะครับเคยมีแม่น้ำลำธารและก็ การเพาะปลูกนี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับมีทำการเกษตรต่างๆนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรสัตว์ต่างๆเลี้ยงวัว ครับ ก็สมสมัยนั้นนี่ แถวอียิปต์นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ จนมีเรือมาค้าขายนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะอะไรกันที่ปัจจุบันนี้นี่กลายเป็นที่แห้งแล้งนะครับ เพราะพวกอียิปต์นี่มันได้ท้าทายนะครับ มันได้ท้าทายต่ออัลลอฮ์นะครับ ความมั่งคั่งของมันนี่ทำให้ พวกมันนี่ท้าทายพระองค์นะครับ พระองค์ก็เลยสาปแช่งพวกมันนะครับ ให้มันอยู่แต่บนโลกนี้จนถึงวันกิยามะห์นะครับ และกิยามะห์แล้วนี่พวกเขานี่จะไม่ได้ฟื้นคืนชีพนะครับ วิญญาณของพวกเขานี่จะถูกกักขังกับดินอยู่อย่างนั้นตลอดกาลนะครับ